2.5 นะคะ เป็น VN Turbo นะคะ คันนี้นะ คุณผู้ชมขามาด้วยพละกำลัง 144 แรงม้านะคะ มาแจ้งโปรโมชั่นและราคากันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้น้องอ้อน ขอโปรโมชั่นสุดพิเศษทุบราคามาให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะสำหรับคันนี้เปิดเลยละกันใจร้อนมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้น้องอ้อนมีรถกระบะยอดฮิตตลอดกาลเลยนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าต้องเห็นหน้าค่าตาของเขามากันบ้างแล้วนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 2.5e Smart Cab นะคะ Prerunner ปี 2011 นะคะ ได้เกียร์ธรรมดาแล้วก็สีดำสวยๆ คันนี้เดี๋ยวน้องอ้อนจะมาพาทัวร์รอบคัน พาชมรอบคัน แล้วก็ในที่สำคัญอะถ้ามาคลิปนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ ราคาเด็ด ทุบราคากันเลยนะคะสำหรับวันนี้ไม่ดูคือพลาดมากนะคุณผู้ชมค่ะอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ด้านหน้าของเขาสำหรับคันนี้อย่างที่อ้อนบอกนะคะ เป็น แบรนด์หลักนะคะ แบรนด์เจ้าตลาดบอกเลยว่าเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วนะคะ ด้านหน้าของเขาเสน่ห์ของเขานะคะ ตัวนี้กระจังหน้าโฉมแชมป์แน่นอนว่ามองก็รู้เลยว่าเป็นตัวนี้ตัวเดิมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้กระจังหน้าแบบโครเมียมมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเสน่ห์อีกอย่างคือ ด้านบนของเขาอินเตอร์คูลเลอร์ของเขาตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า สวยๆเดิมๆนะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมขานะคะ ความสวยความเดิมมีมาให้แน่นอนนะคะ กระจกมองข้างทั้ง2บานเนี่ยเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยก็คือมาพร้อมกับด้านข้างตรงนี้นะคะ ตาไฟก็คือยังใสๆกริบๆด้านหน้าก็ยังใสๆกริบๆเช่นเดียวกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะล้อของเขามาด้วยล้อแม็กเดิมๆนะคะ สวยเดิมมาเลยนะคะ พร้อมกับนี่รัดยางมาด้วยยางดันลอปนะคะยางใหม่แกะกล่องเลยนะ คุณผู้ชมขายางใหม่แกะกล่อง4เส้นปี 2022 กันไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คันนี้ก็รับไปเลยยางใหม่4เส้นนะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ วิ่งกันแบบ ยาวๆเลยที่สำคัญเครื่อง 2.5 เนี่ยแน่นอนว่าคุณผู้ชมขาได้ความประหยัดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะคะสำหรับภายในของเขาเนี่ยคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ อย่างที่บอกว่าแชมป์อ่ะเขามีความสวยความเสน่ห์ของเขาอยู่แล้ว ด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นสีเบจนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้ามาให้ แต่นะคะ เจ้าของเดิม ให้มาคือด้านหลังตรงนี้นะคะเขาทำเพิ่มมาให้เป็นหนังนะคุณผู้ชมขาเป็นหนังสีดำก็ สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ความสวยความเดิมเดิมยังไงเนี่ยน้องอ้อนมาให้ดูน็อตเลยแล้วกันนะคะน็อตที่บานประตูนะคะ ตัวนี้ความเดิมความสวยกริบๆของหัวน็อตนี่บอกเลยว่ายังไม่ได้แกะได้แงะเลยนะคุณผู้ชมค่ะสวยเดิมแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญเมคอาร์คตัวนี้ขาดไม่ได้กับ รถยนต์มือสองเนี่ยเดี๋ยวอ้อนแกะให้ดูเลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คของเขานะคะ คันนี้คุณผู้ชมขารอยเม็ดอาร์คเนี่ยยังสวยยังเดิมอยู่เราไม่ได้มีการเจียการเจรไนอะไรทั้งสิ้นนะคะตัวนี้มาแบบไหนนำเสนอแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมขารถที่นี่นะคะสวยตรงปกแน่นอนนะคะความสวยความเดิมเนี่ยมีแน่นอนดูเม็ดอาร์คได้เลยนะคะเม็ดสียัง สวยกริบนะคะ ไม่มีการได้ทำเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ความสวยความเดิมกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกมานะคุณผู้ชมขานะคะนี่เลยโตโยต้า โลโก้ของเขาเนี่ยยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่าที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะคะบันไดข้างนะคะบันไดข้างมีมาให้คิ้วกันสาดกันแมลงเนี่ยมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านหลังก็มี นะคะกันชนท้ายมาให้กันชนท้ายเป็นโครเมียมด้วยนะคุณผู้ชมขาสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยวีโก้ แชมป์ปี 2011 คันนี้เป็นตัว E นะคะนี่เลยตรงรุ่นนะคะสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมไฟเบรกดวงที่ 3 ไม่ได้อยู่หลังเก๋งนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาให้คือด้านท้ายกระบะตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กไลเนอร์อาจจะมีหนึ่งเลย รอยขีดขูดบ้างตามอายุการใช้งานนะคะแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมคะใครที่รับไปแล้วอยากเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็สามารถ ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวอ้อนพาไปดูด้านในดีกว่าเราดูด้านข้างด้านรอบนอกกันแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในนะคะที่สำคัญนะคันนี้เป็นตัวยกสูงนะคุณผู้ชมคะเป็นตัว Prerunner ตระกูลโตโยต้านะคะถ้าเป็น Prerunner จะเป็นตัวยกสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสติกเกอร์อยู่ครบทั้งสองด้านสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะความเดิมที่ให้มาให้อะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอกันที่เลขไมล์ก่อนเลยละกันนะคะรถที่นี่คุณผู้ชมขาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนำเสนอสินค้าที่ ตรงปกนะคะนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวอ้อนพามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ คันนี้คุณผู้ชมขารถปี 2011 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 203,046 กิโลเมตรคุณผู้ชมคะเฉลี่ยออกมาแล้วปีหนึ่งเนี่ยวิ่งไม่เกิน 20,000 โลแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่น้อยนะคะวิ่งน้อยที่สำคัญเจ้าของเดิมเนี่ยดูสภาพได้เลยว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คอนโซลของเขาเลยนะคะสำหรับคันนี้คอนโซลเครื่องเสียงต่างๆใช้งานปกติปกติจริงไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะเปิดให้ฟังกันเลยนะคะ เครื่องเสียงยังใช้งานได้ดีคุณผู้ชมขาตอบโจทย์เลยนะคะหรือว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนจออยากใส่เป็นจอเนี่ยได้ทำได้เหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะคุณผู้ชมขาหรือว่าอยากจะเสียบช่องเสียบเนี่ยอำนวยความสะดวกมีมาให้นะคะ AUX USB มีมาให้ครบนะคะหรือว่า power outlet ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะคุณผู้ชมขาดูเลยความสวยความกริบสติ๊กเกอร์ยังไม่ลืมเลือนนะคะตัวนี้นะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ธรรมดา5 สปีดนี่คุณผู้ชมขาอย่างที่อ้อนบอกว่าเป็นเครื่อง 2.5 เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องเลยดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าห้องเครื่องของเขาเดี๋ยวน้องอ้อนเปิดขออนุญาตนิดนึงนะคะ ตัวนี้ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะคะ คุณผู้ชมขานะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับรถกระบะ เป็นที่นิยมในตลาดบ้านเราอยู่แล้วนะคะสำหรับรถกระบะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะด้านหน้าของเขาห้องเครื่องก็สวยๆเดิมๆกริบๆเลยคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะคะ 2.5 นะคะ เป็น VN Turbo นะคะคันนี้นะคุณผู้ชมขามาด้วยพละกำลัง 144 แรงม้านะคะ โดยปกติแล้วอ่ะเขาจะให้มาคือ 120 แต่คันนี้คุณผู้ชมขาแน่นอนว่าแรงแน่นอนกับพละกำลัง 144 แรงม้านะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ เพจตรงรุ่นเดี๋ยวน้องอ้อนพามาดูนะคะ ไม่ได้มีการแกะการแงะการตอกใดๆทั้งสิ้นความเดิมยังอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ แผ่นเพจของเขามีความเดิมนะคะ แผ่นเพจเดิมเดิมตรงรุ่นนะคะมอกอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตนะคะยังอยู่นะคะ อยู่สวยๆเดิมๆแก้มข้างคันหน้าไม่ได้ช้ำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลข 5 ตัวยังอยู่ครบนะ ที่สำคัญเลยอ่ะโตโยต้าเขาจะทำออกมาคือจะมีเลข number ของเขามา 5 ตัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ด้านบนนะคะ สวยๆเดิมๆโตโยต้านะคะ ตัวนี้อยู่ครบมอกต่างๆ อยู่ครบนะคะ สวยเดิมสวยจริงนะคะสำหรับคันนี้ถ้าเกิดอยากดูเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากการรีวิวถ่ายให้ดูแล้วนะคะ โทรมาหาน้องอ้อนได้เลยวิดีโอคอลได้อัดวิดีโอให้ชม นอกรอบเพิ่มเติมได้นะคะ คุณผู้ชมคะ อยากบอกเลยว่าคันจริงนะคะ สวยมากๆ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ มาชมคันจริงได้เลยนะคะ ที่เต็นท์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะนำเสนอสินค้าที่ เป็นจริงนะคะ แล้วก็สวยตรงปกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้รถเราดีรถเราสวยแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยคือ ก็มีทั่วประเทศนะจัดส่งได้ถึงทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้เรามาแจ้งโปรโมชั่นและราคากันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้น้องอ้อน ขอโปรโมชั่นสุดพิเศษทุบราคามาให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะสำหรับคันนี้เปิดเลยละกันใจร้อนมากนะคะ 399,000 บาท คุณผู้ชมคะ399,000 บาท ราคานี้ราคาเดียวได้เฉพาะคลิปน้องอ้อนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสนใจนะคะ เจ้า Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะคะ 2.5e Prerunner Smart Cab คันนี้ปี 2011 สวยๆ เดิมๆนะคะ ความเดิมความสวยมีให้แน่นอนคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกเลย สนใจโทรมาเลยค่ะ 061-541-5387 นะคะออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เรื่องเงื่อนไขอาชีพไหนออกยังไงนะคะ ตัวนี้น้องอ้อนเน้นย้ำกันเลยว่าออกได้ออกง่ายทุกอาชีพนะคะ คุณผู้ชมขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนเนี่ยได้หมดโทรมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ยอดจัดแน่นอนว่าล้นๆอยู่แล้วนะคะ แบรนด์นี้แน่นอนว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้หรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะคะ อยากมาดูคันจริงมาหาอ้อนได้เลยนะคะ standby ทุกวันอยู่แล้วคุณผู้ชมขาอยากได้แบบไหนเน้นย้ำว่า inbox เข้ามาสอบถามมาเลยค่ะ แล้วก็วันนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ต้องขออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นและราคาที่เรานำมาเสนอมาจัดโปรโมชั่นเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก็ ทุกวันเนี่ยเราจะมีการมารีวิวให้ชมแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจก็ inbox แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้จ้า